ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะ โรงพยาบาลกรุงเทพอุดร จัดงานฉลองวันเกิดครบรอบ 1 ขวบให้กับเด็กฝาแฝดชาวลาว 5 คน ผู้บริหารทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกรุงเทพอุดร ได้ร่วมจัดงานครบรอบวันเกิด 1 ขวบให้กับเด็กฝาแฝด 5 คน ชาวลาว ซึ่งเกิดจากการผสมเทียมของคณะแพทย์โรงพยาบาลกรุงเทพอุดร และศูนย์ Superior A.R.T และทำการผ่าตัดคลอด เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2557 เมื่อปีที่ผ่านมา นายก่งต๋าและนางขันทะลี จันทะลังสี พ่อและแม่ของเด็กทั้ง 5 คนเปิดเผยว่า ลูกทั้ง 5 คนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและมีพัฒนาการในเกณฑ์ที่ปกติ 1 ปีที่ผ่านมาลูกทั้ง 5 คน มีการเลี้ยงดูทั้งยากและง่ายต่างกัน โดยเฉพาะเวลาลูกคนใดคนหนึ่งบ่สบาย พ่อและแม่จำเป็นต้องแยกคนที่บ่สบายออกจากคนอื่น โดยยอมรับว่าการเลี้ยงดูลูกทั้ง 5 คน ทำให้เวลาการทำงานลดลง เพราะให้ความสำคัญในการเลี้ยงดูลูกอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะลูกที่ชื่อว่าอาหมวยเล็ก ที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ เนื่องจากตัวน้อยกว่าหมู่ ซึ่งจะจ้างพี่เลี้ยง 2 คนมาคอยดูแลเป็นพิเศษ ส่วนลูกอีก 4 คนจะมีพี่เลี้ยงคอยดูแลอย่างละ 1 คน ส่วนอาหารและนมทางโรงพยาบาลเป็นผู้ดูแลจัดให้ ในตอนนี้ลูกทั้ง 5 คนแข็งแรงสมบูรณ์ทุกคน ซึ่งกำลังจะเริ่มหัดเดินได้แล้ว เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ใหม่ ฮอดอุดร เบิ่งออนซอนอุดรเด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน